มณฑลทหารบกที่ 22 มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานประจำปี 2563 ตามนโยบายกองทัพบกที่ให้ดูแลสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพล
และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน
พลตรีสรชัด สุทธิโสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานประจำปีการศึกษา 2563 ตามนโยบายของกองทัพบก ให้ทุกหน่วยดูแลสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับกำลังพลและครอบครัว และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพลในสังกัด ซึ่งมีรายได้น้อยและส่งเสริมให้กับบุตรกำลังพลได้รับการศึกษาสูงขึ้น มณฑลทหารบกที่ 22 จึงได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาดังกล่าวขึ้น โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน 79 ทุน ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 245 ทุน ทุนละ 1,500 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับอนุปริญญาจำนวน 89 ทุน ทุนละ 2,000 บาท ปริญญาตรีจำนวน 85 ทุน ทุนละ 2,500 บาท รวมทั้งสิ้นจำนวน 498 ทุน เป็นเงิน 876,500 บาท ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่รับทุนการศึกษาในวันนี้ว่า การที่จะได้รับทุนการศึกษานั้นจะต้องผ่านการพิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีการเรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อย ขอให้รักษาความดีนี้ตลอดไปสำหรับทุนที่มอบให้ แม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มาก แต่ก็จะช่วยเหลือผู้ปกครองด้านการเงินได้บ้าง และขอให้ทุกคนนำไปใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาให้มากที่สุด รู้จักประหยัดอดออม ใช้จ่ายอย่างเหมาะสม และตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อเป็นคนดีในสังคมต่อไป
หลังจากรับทุน รับข้าวเสร็จก็ให้กลับได้เลยนะครับกลับได้เลยไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ